สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่เพียงเท่านั้น แสงสีแดงยังคงกระพริบบนมือซ้ายของเขา ซึ่งรองรับพื้น และแรงระเบิดก็ระเบิดออกมาจากฝ่ามือของเขา ซึ่งช่วยให้ร่างกายของเขาเด้งขึ้นมาในทันที จนเกือบทะลุผ่านขวานไป มีเสียงดังเกิดขึ้น ลูกเตะกระทบเขาเหมือนแผ่นเหล็ก แต่ตามที่หลานเซียนอยู่คาดหวังไว้ เขาก็หันร่างไปด้านข้าง เตะร่างกายที่แข็งแกร่งของซือมาเซียน สองครั้งด้วยเท้า และในขณะเดียวกันก็ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ เพื่อเปลี่ยนทิศทางและหลบหนี แต่ซือมาเซียนที่ยังอยู่ใกล้ๆ จะให้โอกาสเขาหลบหนีได้อย่างไร วงแหวนวิญญาณที่ห้าบนร่างกายของเขาส่องแสงเจิดจ้า ร่างกายของเขาหมุนและเขากำลังจะยิงแสงสีทองเข้ม หากหลานเซียนหยูถูกยิงในครั้งนี้ การต่อสู้ของเขาจะจบลงเกือบจะในทันที อาจารย์ผู้ตัดสินได้เตรียมพร้อมในอากาศแล้ว นี่คือการต่อสู้จริง เมื่อเขาพบว่าแหลนเซียนหยูไม่สามารถต้านทานได้ อาจารย์จะช่วยเหลือเขาทันที แต่ในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับการยิงของแสงสีทอง มันเป็นทักษะควบคุมวิญญาณกลุ่มใหญ่ที่กำลังจะมาถึง หลานเซียนหยูก็ดูสงบมาก เขาถูมืออย่างรุนแรง และลูกบอลแสงก็ปรากฏขึ้นระหว่างฝ่ามือของเขาทันที วงแหวนวิญญาณทั้งสามบนแขนซ้ายของเขาสว่างขึ้นเกือบจะพร้อมกัน และระหว่างฝ่ามือของเขาแสงสามสีก็ส่องประกาย เขาเตะซือหมาเซียนด้วยขาของเขา และเขาได้ใช้ประโยชน์จากแรงผลักดันในการเด้งกลับแล้วในเวลานี้ แสงสามสีในมือของเขาถูกผลักไปทางซือหมาเซียนอย่างดุเดือด ปะทะกับแสงสีทองเข้มที่ร่วงหล่นลงมา มีเสียงระเบิดดังขึ้น และคลื่นกระแทกอันทรงพลังก็ระเบิด และแม้จะได้รับพรจากชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำ ซือหมาเซียนก็หยุดครู่หนึ่งเมื่อเขาหยิบขวาน และร่างกายของเขาก็สั่นสะเทือนจากแรงกระแทก สิ่งที่ผู้ชมเห็นก็คือแสงสีน้ำเงิน แสงสีแดงและแสงสีฟ้า ที่พุ่งออกมาทันทีจากนั้นพายุหมุนก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลานเซียนอยู่และทำให้เขาบินออกไปทันทีร่างกายจะบินออกไปในแนวทะแยงขึ้นด้านบน เสียงคำรามครั้งที่สองตามมาและแสงสีทองเข้มก็ตกลงบนพื้นทันใดนั้นแสงสีทองเข้มก็ส่องสว่างขึ้นระยะอย่างน้อยหนึ่งในสามใหญ่กว่าครั้งสุดท้ายที่เขาไม่สวมชุดเกราะต่อสู้ปิงเทียนหลิงปรากฏตัวขึ้นด้านหลังหลานเซียนโหยในพริบตา จับเขาไว้แล้วหลบไปด้านข้าง ในขณะนี้เสียงคำรามอันรุนแรงดังขึ้นและสายฟ้าฟาดลงมาทันทีมุ่งหน้าตรงไปหาซือหมาเซียนเพื่อโจมตีเขา เมื่อหลานเซียนอยู่และซือหมาเซียนพัวพันกันหยวนเอินหุยหุยก็สะสมความแข็งแกร่งไว้แล้วในเวลานี้มันเป็นทักษะวิญญาณที่ห้าที่พลังระเบิดออกมา ท่ามกลางเสียงคำรามที่รุนแรงซือหมาเซียน ก็ถูกเป่าออกไปทันทีไม่เพียงเท่านั้นฟ้าร้องครั้งที่สองก็มาถึงอีกครั้งและโจมตีเขาอย่างแรงอีกครั้ง แสงสีทองเข้มล้มเหลวในการทำงานแต่เขาถูกกรองสงครามวิญญาณแห่งสายฟ้าโจมตีสองครั้งซือหมาเซียนถูกพัดปลิวไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรและร่างกายของเขาก็กลายเป็นสีดำไม่เกรียม แต่ทว่าเมื่อร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาตกลงบนพื้น แสงสีทองเข้มก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและเขาก็กลิ้งตัวและปีนขึ้นไปจากพื้นดินราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลานเซียนอยู่อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วขณะเมื่อเขาเห็นฉากนี้การป้องกันของผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมากจริงๆ ดวงตาของซือหมาเซียนเย็นชา หลานเซียนอยู่แข็งแกร่งกว่าเดิมและเขาสามารถหลบหนีจากทักษะการควบคุมของเขาได้แม้ว่าหลานเซียนอยู่จะเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงก็ตาม การโจมตีเมื่อกี้นี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าทักษะวิญญาณสีวงแหวนของวิญญาจารย์คนอื่นๆเลยผู้ชายคนนี้มีวงแหวนวิญญาณแค่สามวงจริงๆงั้นเหรอ หลายคนเชื่อว่าวิญญาจารย์ฝ่ายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในชั้นปีที่สามคือพี่น้องสองคนของโรเฉียนโอแต่ในความเป็นจริงแล้วเหตุใดซือหมาเซียนจึงสร้างความประทับใจให้กับพวกเขาและยังเข้ามาแทนที่ของถังอยู่เก๋อได้เป็นเพราะเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ในด้านที่แข็งแกร่งที่สุด วิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชาโครงกระดูกสีทองเข้ม ทำให้เขามีร่างกายที่ทรงพลังด้วยผิวหนังทองแดงและกระดูกเหล็กอีกประการหนึ่งคือภูมิหลังที่แท้จริงของเขา ทันใดนั้นชั้นของสีทองเข้มที่แวววาวก็ปรากฏขึ้นด้านหลังซือหมาเซียนและร่างที่แข็งแกร่งสูงพอๆกับเขาก็แยกออกจากกันอย่างช้าๆมันเป็นโครงกระดูกสูงที่มีกระดูกทั่วตัวกระดูกสีทองเข้มเปล่งแสงที่ลึกและดุร้ายและเดยกระดูกเริ่มปรากฏที่ข้อต่อทั้งหมดในมือขวาของเขาเขายังถือขวานต่อสู้สีทองเข้มขนาดใหญ่อยู่ด้วยแบ่งออกเป็นสองเขาแยกวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกจากร่างกายของเขาหรือไม่ ในฉากนี้ดวงตาของหลางเซียนหยูและคนอื่นๆดูหมองคล้ำเล็กน้อย แม้ว่าหลางเซียนหยูจะเดามานานแล้วว่าซือหมาเซียนจะต้องมีไม้เด็ดและไม้เด็ดไม่ควรจะอ่อนแอ แต่เขาไม่คาดคิดว่าไม้เด็ดของเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ โครงกระดูกสีทองเข้มก้าวออกมา ส่งเสียงดังรั่น เมื่อมันล่อนลงกับพื้น ราวกับว่าทั้งตัวของมันทำจากโลหะ และวิ่งตรงไปในทิศทางของหยวนเอินฮุยฮุย ซือหมาเซียนหันไปหาหลางเซียนหยูอีกครั้ง เขาก้าวเข้าไป ซือหมาเซียนเกิดในตระกูลโบราณ ในช่วงปีแรกๆเชื้อสายของพวกเขาได้รับการสืบทอดโดยวิญญาจารย์ชั่วร้ายต่อมา พวกเขาแก้ไขวิถีทางชั่วร้ายและกลับไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อพวกเขาเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย เชื้อสายของพวกเขาอาศัยการปรับแต่งร่างกายมนุษย์ให้เป็นทหารโครงกระดูกเพื่อพัฒนาตนเอง ต่อมาพวกเขาถูกทำลายล้างโดยโรงเรียนซือไดเคอร์ และลูกหลานที่รอดชีวิตล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยทำร้ายมนุษย์ เชื้อสายนี้ยังได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนซือไดเคอร์เพื่อการศึกษาใหม่อีกด้วย ซือหมาเซียนเป็นอัจฉริยะที่หายากในครอบครัวโครงกระดูกทองคำที่เพิ่งแยกออกจากร่างกายอาจกล่าวได้ว่าเป็นจิตวิญญาณของเขา โดยทั่วไปแล้วจิตวิญญาณของวิญญาจารย์มาจากสัตว์วิญญาณ หรือสัตว์วิญญาณประดิษฐ์ นี่ไม่ใช่เขา โครงกระดูกสีทองเข้มนี้เป็นมรดกของบรรพบุรุษของเขา ในตอนนั้นร่างดั้งเดิมของโครงกระดูกสีทองเข้มนี้ถูกกวาดล้างออกไปเนื่องจากการกระทำชั่วร้ายมากมายของเขา แต่ถึงแม้หลังจากถูกฆ่าไปแล้ว กระดูกทองคำนี้ก็ยังคงอยู่ หลังจากที่โรงเรียนซือไดเคอร์ดำเนินการตรวจสอบหลายครั้งได้ยืนยันว่าโครงกระดูกทองคำเข้มไม่มีคุณลักษณะของวิญญาจารย์ชั่วร้าย เขาก็ส่งคืนให้กับครอบครัวที่รวบรวมมา เมื่อซือหมาเซียนปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเมื่ออายุได้หกขวบ เขาก็สะท้อนกับโครงกระดูกทองคำเข้มนี้ จริงๆ เป็นผลให้วิญญาณยุทธการต่อสู้กลายพันธุ์และกลายเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชาโครงกระดูกทองคำเข้มคนแรกในตระกูล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โครงกระดูกนี้ก็กลายเป็นจิตวิญญาณของเขา และช่วยให้เขาบรรลุทักษะวิญญาณอันทรงพลัง นี่ไม่ใช่แค่จิตวิญญาณ แต่ในแง่หนึ่งมันยังเป็นกลุ่มกระดูกวิญญาณด้วย โดยทั่วไป กระดูกวิญญาณทั้งชุดประกอบด้วยหกส่วนได้แก่ กระดูกวิญญาณส่วนหัว กระดูกวิญญาณลำตัว และกระดูกวิญญาณแขนขา เห็นได้ชัดว่าโครงกระดูกสีทองเข้มนี้มีอยู่จริง ส่วนที่สำคัญมากในเหตุผลที่ว่าทำไมซือมาเซียน สามารถแทนที่ถังยูเก๋อในฐานะหัวหน้าทีมได้ก็คือโครงกระดูกทองคำเข้มในร่างกายของเขาได้ตื่นขึ้นแล้ว หลังจากพ่ายแพ้ให้กับหลางเซียนหยูและคนอื่นๆในเกมนั้น เขาก็ตื่นขึ้นมาหลังจากถูกกระตุ้น ผลของการตื่นขึ้นคือซือมาเซียน มีทักษะกระดูกวิญญาณชิ้นแรก ซึ่งมาจากกระดูกแขนขวาของโครงกระดูกทองคำเข้ม มันเป็นความสามารถที่มาแทนที่ขวานที่ปรากฏถัดจากร้านเซนโย ในขณะนั้น ในเวลาเดียวกันโครงกระดูกทองคำเข้มนี้ สามารถแยกออกจากร่างกายของเขา เพื่อสร้างพลังการต่อสู้ที่สองได้ เมื่อโครงกระดูกทองคำเข้ม แยกออกมาจากร่างกายของเขา การป้องกันของซือมาเซียนจะลดลงแต่ทว่า เนื่องจากเขามีชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำ อยู่บนร่างกายของเขา โครงกระดูกทองคำเข้มนี้ มีสัญชาตญาณการต่อสู้อยู่แล้ว และซือหมาเซียนก็สามารถควบคุมมันได้ ในขณะที่ฟุ้งซ่าน และมีทักษะวิญญาณทั้งหมดของเขา นี่เทียบเท่ากับการมีแนวคิดเกี่ยวกับเขา อีกหนึ่งแนวคิดโดยสิ้นเชิง จิตวิญญาณที่สร้างขึ้นส่วนใหญ่จะโง่เขลาและไม่เก่งในการต่อสู้ แต่ทว่าราชาโครงกระดูกทองคำเข้มของเขานั้นทรงพลังอย่างมากในการต่อสู้ ด้วยเหตุผลนี้ เขาจึงไม่ด้อยกว่าในการต่อสู้และการแข่งขันกับถังยูเก๋อ และยังมีศักยภาพที่แข่งขันกับเขาได้ รู้ไหม เขายังไม่ทะลุถึงวงแหวนที่หกเลย เมื่อเขาไปถึงวงแหวนที่หก ความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ในปัจจุบันของเขา จึงไม่ใช่ราชาโครงกระดูกทองคำเข้มดั้งเดิมอีกต่อไป แต่เป็นราชาโครงกระดูกทองคำเข้มที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า แสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ของถังยูเก๋อไม่มีผลชัดเจนต่อเขา หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่แม้ว่าในที่สุด เธอจะเอาชนะด้วยพลังวิญญาณของซือหมาเซียนที่หมดลง แต่เธอก็ยังล้มเหลวที่จะบุกทะลุฐานป้องกันของซือหมาเซียน หลังจากชั่งน้ำหนักสถานการณ์แล้ว อาจารย์ประจำชั้นปีที่สามและเพื่อนร่วมชั้นก็ตัดสินใจให้ซือหมาเซียนปรากฏตัว เนื่องจากพลังป้องกันของซือหมาเซียน หลังจากปลุกราชากระดูกทองคำเข้มขึ้นมา มันจึงง่ายกว่าที่จะต้านทานลูกธนูของหยวนเอินฮุยฮุย ถังยูเก๋อรู้สึกท้อแท้ด้วยเหตุนี้ และไม่ต้องการอยู่ชั้นปีที่สามอีกต่อไป ในขณะนี้หลานเซียนโหยรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยมังกรที่ซ่อนอยู่และเสือหมอบ การแยกราชาโครงกระดูกทองคำเข้มของซือหมาเซียนนั้น แทบจะเทียบเท่ากับการที่พวกเขาสองคนต่อสู้กัน กล่าวอีกในหนึ่งมีวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนห้าวงสองคน และข้อเสียเปรียบเชิงตัวเลขดั้งเดิมของพวกเขา ก็เริ่มชัดเจนน้อยลงในทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันของซือหมาเซียน แข็งแกร่งเกินไป การทิ้งระเบิดสองครั้ง ด้วยกองสงครามสายฟ้าล้มเหลวในการสร้างความเสียหายให้กับเขามากนัก และเขาสวมชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำ ความสมดุลของชัยชนะ และความพ่ายแพ้เอียงไปในทันที ตอนนี้หลานเซียนโหยมีความสุขมาก มีความสุขที่เขาตัดสินใจชั่วคราว เพื่อมาแทนที่หลิวเฟิง หากหลิวเฟิงเป็นคนต่อสู้ในวันนี้ และอาศัยความเร็วของเขาเพื่อต่อสู้กับซือหมาเซียน มันคงยากยิ่งกว่าสำหรับทั้งสามคนที่จะฝ่าแนวป้องกันของซือหมาเซียน บางทีมีเพียงเขาเท่านั้นที่มีโอกาสเช่นนั้น ยิ่งเขาเผชิญศัตรูที่ทรงพลังมากเท่าไรหลานเซียนโหยก็สามารถสงบสติอารมณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น หุยหุย เจ้ายิงร่างของซือหมาเซียน ปิงเทียงหลิง เจ้าร่วมมือกับข้า หลานเซียนโหยตะโกน แล้วได้วิ่งไปหาซือหมาเซียนอีกครั้ง จริงๆแล้วซือหมาเซียนมีปัญหาของตัวเอง และเขาก็รู้ดีว่าการแยกราชาโครงกระดูกทองคำเข้มออกจะเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาอย่างมาก แต่ทว่าการแยกร่างครั้งนี้ก็จะต้องมีสิ่งที่ต้องสูญเสียด้วย นั่นคือการใช้พลังวิญญาณของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า กล่าวอีกในหนึ่ง เขาจะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ภายในระยะเวลาหนึ่ง เหตุผลที่เขาพ่ายแพ้ให้กับถังโยเก๋อก่อนหน้านี้ เพราะพลังวิญญาณของเขาไม่สามารถสนับสนุนเขาได้อีกต่อไปในภายหลัง ดังนั้นเมื่อเห็นหลานเซียนโหยรีบวิ่งเข้ามาหาเขาเขาก็ดีใจมาก จากนั้นเขาก็เห็นเงานรกสวรรค์หลานเซียนโหยกระโดดขึ้นทันที เหวี่ยงเงานรกสวรรค์ตรงไปที่ซือหมาเซียน แล้วฟาดมันลงบนหัวของเขา ดวงตาของซือหมาเซียนหลีลง สิ่งเดียวที่เขากลัวคือพลังโจมตีของเงานรกสวรรค์ของหลานเซียนโหย เมื่อเห็นหลานเซียนโหยใช้มันเป็นครั้งที่สอง เขาคิดกับตัวเองว่าเขาจะสนับสนุนอาวุธนี้ด้วยพลังวิญญาณของเขาได้นานแค่ไหน เขาไม่ได้ต่อสู้อย่างหนัก แต่ถอยกลับอย่างรวดเร็ว และในขณะเดียวกันก็เหวี่ยงขวานต่อสู้สีทองเข้มไปในระยะไกล ขวานนั้นกระพริบ และคู่ต่อมาเขาก็หลบไปด้านหนึ่งด้วยทั้งตัว เป็นทิศทางของปิงเทียนหลิงด้วย ทันทีที่เขาก้มศีรษะลง เขาก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สามของเขา และพุ่งชนท้องฟ้าน้ำแข็ง ปิงเทียนหลิง ลุยเลย หลานเซียนหยูสายมือขวา และง้าวในมือของเขาก็ถูกโยนไปทางปิงเทียนหลิง ร่างกายของปิงเทียนหลิงเปล่งประกายด้วยสายฟ้าและเขากำลังจะหยิบมันขึ้นมา แต่ในขณะนี้ซือหมาเซียนมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างแปลก ขาที่พุ่งออกมาจากส่วนลึกของร่างกายของเขาแตะพื้นแล้ว ร่างกายของเขาเอียงไปทั้งตัว และดึงส่วนโค้งขึ้นมาเพื่อฉวยโอกาสต่อหน้าปิงเทียนหลิง เขาคว้าง้าวของหลานเซียนอยู่ด้วยมือเดียว ใบหน้าของปิงเทียนหลิงแสดงความตกตะลึง และวงแหวนวิญญาณที่สี่บนร่างกายของเขาก็ส่องแสงสดใส และทั้งร่างกายของเขาก็กลายเป็นลูกบอลไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งพุ่งตรงไปยังซือหมาเซียน และกระแทกเข้ากับมัน ซือหมาเซียนอดไม่ได้ที่จะหน้าแดง ในขณะที่เขาคว้าง้าวของหลานเซียนโหย ทักษะวิญญาณที่สามในร่างกายของเขาหมดลง ทันทีที่เขาหันกลับมาเขาก็ใช้เงาในมือของเขาเพื่อโจมตีปิงเทียนหลิง นอกจากนี้เขายังต้องการทดลองใช้อาวุธอันทรงพลังของหลานเซียนโหยที่มีอานุภาพทรงพลังที่สามารถผ่าการป้องกันใดๆทั้งหมดได้ว่ามันจะทรงพลังเพียงใด ง้าวในมือนี้ถือได้หนักได้ให้ความรู้สึกที่ดีเมื่ออยู่ในมือแต่ชั่วครู่หนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างใดๆแต่ในขณะนี้สิ่งที่เขาไม่เห็นคือหลานเซียนโหยที่ข้างหลังเขาเต็มไปด้วยแสงหลากสีและร่างกายของเขาดูสูงขึ้นแม้แต่เกล็ดสีทองบนตัวของเขาก็กลายเป็นสีสันในขณะนี้ทันใดนั้นเขาก็ได้วิ่งไปข้างหลังเขาสิ่งที่ซือหมาเซียนคิดแต่แรกก็คือถ้าเงาตกลงมาปิงเทียนหลิงจะหลบแน่นอนนั่นเป็นอาวุธทรงพลังที่มองข้ามการป้องกันแม้ว่าเขาจะกลายร่างเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดมันได้แต่ทว่าสิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวังก็คือปิงเทียนหลิงไม่ได้หลบเพียงแต่ปะทะเข้ากับเขาเท่านั้นในขณะนี้อาจารย์ผู้ตัดสินบนท้องฟ้าได้เคลื่อนไหวแล้วและเขาไม่สามารถเห็นปิงเทียนหลิงถูกฆ่าจนตายได้ซือหมาเซียนยังเชื่อว่าอาจารย์ควรดำเนินการในเวลานี้เพื่อยุติโอกาสของปิงเทียนหลิงที่จะต่อสู้ต่อไป มีเสียงดังขึ้นมากบนอัฒจันทร์แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งทำให้ซือหมาเซียนประหลาดใจมากยิ่งขึ้นจู่ๆอาจารย์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าก็หยุดชั่วคราวและไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อไปในเวลานี้คลื่นลึกกำลังจะกระทบท้องฟ้าน้ำแข็งไม่สิอาจารย์ต้องทำอะไรผิดพลาดซือหมาเซียนตกตะลึงนี่คือการแข่งขันเขาจะฆ่าใครสักคนได้อย่างไรด้วยความรีบร้อนเขาทำได้เพียงหมุนง้าวโดยถือไม้ค้ำในมือเปลี่ยนจากการสับเป็นการตบเขาแค่หวังว่าปิงเทียนหลิงจะไม่ได้รับความเสียหายในครั้งนี้ปิงเทียนหลิงมีแสงฟ้าฟาดไปทั่วท้องฟ้ากระแทกกับง้าวซือหมาเซียนเฝ้าดูด้วยความเงียบงันขณะที่ง้าวนรกสวรรค์ส่องประกายพุ่งเข้ามาหาเขาโดยตรงไม่ต้องพูดถึงว่ามันไม่ได้แสดงพลังอันทรงพลังที่เพิกเฉยต่อการป้องกันมันยังด้อยกว่าขวานต่อสู้ทองคำเข้มที่แสดงโดยทักษะวิญญาณของข้าเองอีกด้วยมีเสียงระเบิดดังขึ้นครั้งนี้ปิงเทียนหลิงทุ่มเต็มที่แม้ว่าเขาจะไม่มีวงแหวนวิญญาณห้าวงแต่พลังระเบิดของทักษะวิญญาณที่สี่นี้เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเขาถึงสามารถเข้าสู่โรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ซือหมาเซียนถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวเขารู้สึกเหมือนเป็นอัมพาตไปทั้งตัว ชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำบนร่างกายของเขาปล่อยการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา แต่เขายังคงถูกระเบิดด้วยการระเบิดพลังที่ยิ่งใหญ่ และในขณะนี้ความกลัวจากก้นบึ้งของหัวใจก็มาจากด้านหลัง เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เจ้าแพ้แล้ว เขารู้สึกเย็นและซือหมาเซียน รู้สึกว่ามีช่องว่างถูกเปิดในชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำของเขา และดาบเย็นก็ผ่านไป แต่มันไม่รู้สึกเจ็บปวดหยุดได้แล้ว คราวนี้กรรมการที่อยู่กลางอากาศก็ตะโกน ร่างของพวกเขาแยกออกจากกัน ซือหมาเซียน ตกลงบนพื้น เดินโซเซไปสองสามก้าว และส่งตัวกลับคืนมา แสงไฟฟ้าบนร่างกายของเขาค่อยๆหายไป เขาแตะหลังโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่เขาสัมผัสคือรอยแตก เขาหันกลับมามองทันที สิ่งที่เขาเห็นคือหลานเซียนโหยที่กำลังดึงแสงหลากสีบนร่างกายของเขากลับไป เขายกมือขึ้น และทำท่าทางเกี่ยวกับง้าวบนฝ่ามือของเขา ดูง้าวในมือของเขา แล้วดูอันที่อยู่ในมือของซือหมาเซียนเอง ซือหมาเซียนโกรธมากจนแทบจะกระอักเลือด ของปลอม ง้าวนรกสวรรค์ในมือของเขาเป็นของปลอม เหตุผลที่ผู้ตัดสินหยุดกระทันหัน เพราะเขาเห็นว่าหลานเซียนโหยซึ่งกำลังวิ่งไปหาซือหมาเซียนจากด้านหลัง มีง้าวนรกสวรรค์อยู่ในมือของเขา ทำไมอาจารย์จะไม่เข้าใจว่าซือหมาเซียนถูกหลอก และเสียงอุทานบนอัฒจันทร์ไม่ได้เกิดขึ้นเลย เพราะปิงเทียนหลิงอาจถูกฆ่าจนตายได้ แต่เพราะพวกเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งถือหอกนรกสวรรค์ และมันเป็นหอกนรกสวรรค์ที่แท้จริง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ